สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เรามากันที่นี่นะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่บอกว่าที่นี่นั่นคืออำเภอปราณบุรีนะฮะก็ต้องบอกว่าใครมาเที่ยวปากน้ำปราณแล้วต้องบอกว่าที่นี่แหล่งท่องเที่ยวสวยงามนะครับแล้วก็พื้นที่นี่ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับในการแข่งขัน FMSCT Thailand Motocross เป็นสนามที่ทุกคนลุ้นกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าสนามนี้เป็นรอบ final แล้วคะแนนสะสมในแต่ละรุ่นนั้นเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะฮะค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับในการแข่งขันนั้นก็บรรยากาศร่มรื่นนะฮะโดยเฉพาะสภาพสวยงามของสนาม Sam's Canyon แห่งนี้นะฮะเรียกได้ว่าสวยงามทีเดียวแล้วก็เมื่อวานนี้อาจจะมีฝนบ้างเล็กน้อยแต่วันนี้ฟ้าโปร่งนะครับของการแข่งขันนะครับก่อนที่เราจะชมการแข่งขันนะครับในวันนี้นะครับเรามาในสนามของ Sam's Canyon นะครับของป๋าแซมนั้นทุกคนก็ happy นะครับและก่อนที่เราจะไปชมการแข่งขันนั้นผมขออนุญาตเรียนแนะนำท่านผู้มีเกียรติวันนี้ได้รับเกียรตินะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับที่ให้เกียรติเดินทางมาในพิธีเปิดการแข่งขันนี้ครับขอแนะนำท่านประธานในพิธีเปิดการแข่งขันของเรานะครับท่านว่าที่พันตรีอภิญญาศักดิ์ศักดินันท์ครับ ท่านนายอำเภอนะฮะปราณบุรีนะครับวันนี้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันด้วยนะครับพร้อมกันนี้นะครับในฐานะเจ้าของสถานที่ที่สวยงามนะครับแห่งนี้นะครับท่านสำราญวิเศษสัจจาครับท่านผู้บริหารสนามแซมแคนยอนครับ ท่านก็เดินทางมาพร้อมกับคุณพี่อรุณทองสมนะฮะศรีภรรยาของท่านตรงนี้อยู่ด้านซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับ และนอกเหนือจากนั้นนะครับวันในวันนี้ก็ขออนุญาตเรียนแนะนำนะครับอยู่ด้านข้างของผมนะครับเสียไม่ได้เลยนะฮะแต่ว่าส่วนนี้นะครับท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยคุณธงชัยวงศ์สวรรค์ครับ และถัดมาตรงนี้นะครับด้านซ้ายมือของท่านนั้นคือ คุณจุฑามาศอินปริงกานันท์ครับที่ปรึกษาส่วนงานกีฬายานยนต์บริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะครับ ก็และถัดมานะครับคุณอภินันท์สวนกูลนะฮะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในฐานะของตัวแทนของน้ำมันเครื่องอิเดมิสึนะครับพร้อมได้รับเกียรติจากคุณปฐมพลฤดีวสินครับท่านผู้จัดการฝ่ายกีฬายานยนต์บริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะครับ พร้อมกับคุณพงษ์พันธ์รัตนวิโรจน์นะครับ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายขายและการตลาดบริษัทอีโนเวรับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับและคุณพุทธินัทสินทรัพย์ครับ Product Specialist Bridgestone Motor Thailand บริษัทเพชรแม็กมอเตอร์สปอร์ตจำกัดครับ มิสเตอร์อเล็กซานโดคาลิฟี่ฮะ Asia Pacific Technical Racing Manager บริษัทคอมโมโตจำกัดนะฮะพร้อมทั้งในส่วนของ ดี ไอ ดี นะครับคุณอนบภักดีวุฒิพงศ์ฝ่ายขายและการตลาดบริษัทไดโรสิทธิผลจำกัดครับ และนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับเรายังได้รับเกียรตินะฮะด้านบนเวทีนะฮะในภาคของธุรกิจท้องถิ่นหรือในส่วนของอาภาครัฐนะฮะก็จะเป็นในส่วนของทั้งในส่วนพื้นที่ที่ดูแลทั้งหมดตรงนี้ได้รับเกียรติจากท่าน ร้อยตำรวจตรีทิติ เนตรสว่างท่านก็ติดภารกิจนะครับและท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปราณบุรีนะครับท่านบำรุงตรีเพชรครับ และยังได้รับเกียรตินะครับโดยวันนี้นั้นท่านก็เดินทางมาโดยครบหมดนะครับและวันนี้ยังได้รับเกียรติจากท่านชาญณรงค์พานิชนันทนกุลนะครับผู้แทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ที่อาจจะสงสัยนะครับเพราะด้านบนเวทีนั้นนอกเหนือจากนั้นแล้วนะฮะต้องบอกว่าในท่านปลัดอำเภอนะครับท่านจักรชัยเขียวกระจ่างนะครับท่านก็เดินทางมาให้เกียรติเป็นกำลังใจด้วยนะครับพร้อมทั้งนะฮะพี่อรุณทองสมนั้นก็อยู่ด้านข้างผมแล้วก็ยังมีท่านคุณนายนั้นก็มาเป็นเกียรติด้วยด้านบนเวทีนะครับและนอกเหนือจากนั้นนะครับด้าน นะฮะกล้องของเราตรงนี้นะฮะ ดาบตำรวจตรีวินัยจันทร์สุโขนะฮะพร้อมทั้งทีมงานทั้งหมดนะฮะวันนี้ของสนามแซมแคนยอนแล้วก็มีในสังคมหัวแข็งตรงนี้ของรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเป็นกลุ่มสมาชิกฮอนด้าทั้งหมดที่มาร่วมงานนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนด้วยครับ ครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราในฐานะนะฮะเจ้าหน้าที่ของสนามแซมแคนยอนนะดาบตรีวินัยจันทร์สุโขนั้นจะได้กล่าวเรียนรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันนะครับของการจัดการแข่งขัน FMSCT Thailand Motocross เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามแซมแคนยอนในรอบ final ตรงนี้ขอเรียนเชิญกล่าวเรียนรายงานกับท่านประธานครับ
ครับสวัสดีครับเรียนท่านประธาน
เสียงดังแล้วนะ
ในพิธีว่าที่ร้อยตรี อภินันท์ศักดินาอภิญญาศักดินันนะครับนายอำเภอปราณบุรี ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับพร้อมกับลุงแซมเจ้าของสนามนะครับ แล้วก็ นายกสมาคมแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับคุณธงชัยวังสวรรค์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะรวมทั้งพี่น้องนักแข่งทีมแข่งด้วยนะครับ
ง่ายๆ
ตามที่ สนามแซมแคนยอนนะครับร่วมกับสมาคมแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยได้ร่วมกันจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์วิบากในรายการ FMSCT Thailand Sam Canyon ปราณบุรี สองพันยี่สิบสี่ สนามสุดท้ายนะครับ ในครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่นในพื้นถิ่นของอำเภอปราณบุรีและอำเภอใกล้เคียงนะครับ ในครั้งนี้ ซึ่งเป็นโชคดีนะครับซึ่งในวันที่เจ็ดที่แปดกันยายนนะครับเราจะมีการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะครับจัดขึ้นที่นี่นะครับโดย ลุงเล็กนะครับ คุณธงชัยวงศ์สวรรค์เป็นผู้ประสานประสานกับลุงแซมนะครับ เพื่อให้นักแข่งทีมแข่งและพี่น้องชาวประจวบและคนละแวกแถวนี้นะครับ ได้ชมกีฬาดีๆ แบบนี้อีกนะครับในเดือนกันยายนนะครับ ท้ายนี้นะครับเป็นเวลาสมควรขอเชิญท่านประธาน กล่าวเปิดการแข่งขัน พร้อมกับให้โอวาทนักแข่งทีมแข่งที่มาจากทั่วประเทศนะครับ ได้เวลาคิดครับ
ครับ ก็ในนามของนายอำเภอปราณบุรีฐานะของ เจ้าเมืองเล็กๆของปราณบุรีก็ยินดีต้อนรับพี่น้องนักแข่งทุกท่านสปอนเซอร์ทุกทีมนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ใช้พื้นที่แห่งนี้สนามแซม แกรนด์แคนยอนนะก็ รู้สึกทำได้ค่อนข้างเรียบร้อยและเป็นมาตรฐานเพราะไม่ถ้าไม่เป็นมาตรฐานก็ไม่สามารถแข่งขันในระดับประเทศแล้วก็ระดับเอเชียได้แล้วก็อย่าลืมว่าคืนนี้ยังมีงานหมึกแดดเดียวอยู่ที่ริมทะเลนะ สำหรับน้องๆนักแข่ง <coughs> ฝากไว้เรื่องเดียวคือ safety first นะท่านรู้อยู่แล้วนะ ทั้งหมวกทั้งแขนทั้งสนับเข่าแข้งอะไรก็อย่าหลงอย่าลืม <coughs> อย่าบิดอย่างเดียวเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะเนินไหนโดดไปได้ก็อย่าโดดประมาณนี้นะแล้วก็ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ขออนุญาตเปิดการแข่งขัน Thailand Motocross สนามสุดท้าย ชิงแชมป์ประเทศไทยที่สนามแซมแคนยอนณบัดนี้ครับ
ครับมาเล่ากันนี้นะครับหลังจากพิธีเปิดการแข่งขันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมตุตุพรเทพลายเบญจรงค์นะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในวาระโอกาสนี้ด้วยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ อย่างอื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับในขณะนี้เพราะว่าเกมการแข่งขันนั้นสุดยอดของความตื่นเต้นและเร้าใจนะครับต้องขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะ วี ไอ พี ของเราเข้าที่พักนะครับร่มๆก่อนเพราะว่าต่อไปนี้ความร้อนแรงนะครับเจอกันแน่นอนนะครับและตอนนี้ไปพบกับผู้ทำรายการของเราและกลับมาพบกันคู่เดียวครับ